สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC วันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์เราพาเพื่อนๆ FC มาชม รีวิวร้านก๋วยเตี๋ยวลุงบรรณนะคะ เนี่ยน่าทานมากเลยน้องเขาซื้อ อันนี้น้องซื้อเท่าไหร่กันเนี่ย
40 บาทครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
พี่เซนเตอร์
ค่ะเพื่อนๆวันนี้เรามาอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวลุงบรรณนะคะ เจ้าเก่าเจ้าเดิมหน้าตลาดเทศบาล3สุรินทร์นะคะเพื่อนใครเข้าไปเข้ามาก็จะเห็นร้านนะคะ สวัสดีค่ะคุณลุงคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ครับ
ครับสวัสดีปีใหม่นะคะมาจากช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์นะคะ
โอเคครับ
นางว่าจะสัมภาษณ์ลุงนานแล้วแหละแต่ว่าไม่มีโอกาสสักที
อ๋อ ค่ะ
ครับโอเค
ขายนานแล้วแหละขายดีอยู่จ้ะ
ขายดีอยู่ใช่ไหมคะลุง
ตามเพจ อาหารสุรินทร์เรานี่แหละ
ค่ะใช่ไหมคะ
ครับลงตามเพจอาหาร
ลุงตามเพจอาหาร
ขายผ่าน อ่า
มีคนมาเยอะใช่ไหมลุง
ใช่ครับ
ก็มีชื่อเสียงโด่งดังแล้วก็มีทุกยูทูบเบอร์นะคะถ้าคนไหนไม่ได้สัมภาษณ์
ขายเยอะ
ก๋วยเตี๋ยวลุงบรรณแปลว่าตกเทรนนะคะเพื่อนๆปีนี้เราต้อนรับศักราชใหม่ 2566 เป็นสัมภาษณ์ก๋วยเตี๋ยวลุงบรรณเจ้าแรกเลยค่ะลุงบรรณคะมีเมนูเด็ดอะไรบ้างคะ
ครับ โอ้
ทางก๋วยเตี๋ยวของลุงนะคะ
เราก๋วยเตี๋ยวเรามีหลากหลายนะครับหลายเมนูมากเลย หมูเนื้อเป็ดไก่
อ๋อหมูเนื้อเป็ดไก่และอันไหนที่เด่นที่สุดนะคะ
ครับผม เด่นที่สุดนะครับก็จะปกติก็เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูเนี่ยฮะเป็นหมูตุ๋นหมูเล้งนะฮะเราจะเป็นกระดูกเล้ง
เป็ด หมูตุ๋นหมูเล้งอ่ะดูหน้าตา
อ่ากระดูกเล้งเราวันละ15
ค่ะ ลุง
โลจ้ะ
วันละ15 โล
อ่า
โหขนาดนั้นเลยเหรอลุง
ใช่ครับ
ว้าว
ส่วนหนึ่งอยู่ในหม้อส่วนหนึ่งตักรอตัวหนึ่งแกะแล้ว
เนี่ย อันนี้เรียกเป็นก๋วยเตี๋ยวเล้ง
อ่าเล้ง
เล้ง
อ่าเล้ง
มันเป็นยังไงคะลุงบรรยายสิคะก๋วยเตี๋ยวเล้งแบบไหนคะ
เล้ง เล้งก็คือกระดูกส่วนนี้แหละครับ กระดูกส่วนนี้มาทำเป็นไอใส่น้ำซุปแล้วก็ใส่มะนาวใส่พริกที่เรา
อ๋อ
ปั่นมาจากทางบ้านแล้ว
เหรอใช่ไหมคะอันนี้แล้วก็เป็น
อันนี้ทำเองนะครับ
โห
อันนี้ต้องทอดเองเจียวเอง
อันนี้ ทอดเองทำเองเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับทำ
อยากทานอะไรลอยๆ ต้อง เดี๋ยวคุณลุงถุงเท่าไหร่ก็นี่
10 บาทครับ
10 บาทนะคะเดี๋ยวหนูจะเอาสัก2 ชุดแล้วกัน
อ่า อันนี้ก็ทำเองครับพริกสด
พริกนี่ก็คั่วเองนะคะ
ครับนี่ถั่ว
ถั่ว ว้าวเพื่อนๆน้ำพริก
ใหม่ใหม่ทุกอย่างครับ อ่าสูตรเด็ดครับ
สูตรเด็ด ของลุงนะคะ
นี่ทอด
ว้าวเพื่อนๆแล้วก็น้ำซุปนี่คุณลุงใช้กระดูกหมูใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ไม่ได้ใช้ไก่เจือปนใช้กระดูกหมูอย่างเดียวแล้วก็น้ำส้มนี่ทุกอย่างนี่คุณลุงคั่วเองหมดตั้งแต่พริก
ไม่ครับไม่ ใช่ครับ
เอาใจตั้งแต่พริกเลยนะคะเพื่อนๆว้าว คุณลุงขายมากี่ปีคะนี่
ได้4 ปีแล้วจ้ะ
4 ปีใช่ไหมคะ
เมื่อก่อนเปิดร้านอาหาร
อ๋อเหรอ
ก่อนเปิดร้านอาหารครัวพยนต์
หัวประยนต์อยู่ที่ไหนคะ
อยู่ข้างแบงก์กรุงไทยครับ
ข้างแบงก์กรุงไทยใช่ไหมคะ
ตรงชาบูกิวเก่าชาบูกิวตัวนี้เปิดตรงชาบูกิว
อ๋อ คุณลุงก็เลย
หันมาทำมานี้
แบบว่าผันมาทำนี้โอ๊ย ปิวแล้วค่ะลุงคะ
ไม่ ไม่ต้องจ้างใครครับ
ไม่ต้องจ้างไกลเป็นนายตัวเองใช่ไหมคะ
ใช่
เพราะว่าเศรษฐกิจนี่ก็ต้องมาผันเป็นธุรกิจเล็กๆที่เป็นของตัวเองลุงมีแฟรนไชส์ด้วยไหมหนูเห็นมีรถอีกคัน
ใช่ครับ ใช่ อ๋อลูกเขยเรามี3 สาขา
อ๋อมีทำสาขาโอเคนะคะเมื่อวานอะหนูขับรถผ่านเห็นก๋วยเตี๋ยวลุงบรรณอยู่แต่ว่า เอาให้แน่ใจหนูมาที่เจ้าหลักเลยดีกว่าว้าวเพื่อนๆนี่เห็นไหม
จ้า
การันตีได้เลยคือลูกค้ามาไม่หยุดเลยนะคะเพื่อนๆอันนี้ชามเท่าไหร่คะ
40 บาทครับ
บาท
อันนี้พิเศษค่ะ50 บาท 50 บาทครับ
พิเศษ 50 บาทนะคะเพื่อนว้าวนะคะน้องทานทุกวัน ค่ะโอ้โห ค่ะเพื่อนๆน้ำลายสอเลยคือก๋วยเตี๋ยวกระดูกเล้ง
ครับ
ก็จะเป็นสูตรของคุณลุงเองนะคะ
ครับคิดเองทำเองครับ
ก็ก๋วยเตี๋ยวลุงบรรณก็มีจะมีเดี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเป็ด40ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ40 ก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟ40ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ40ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋น40เกาเหลา40ถึง45ธรรมดา40พิเศษ50รับงานนอกสถานที่ด้วยนะคะเพื่อนๆมี
ครับ
0867242900 0855128737 นะคะเพื่อนๆก็เรามาที่ คุณลุงก็จะจอดตรงนี้ที่เดิมใช่ไหมคะ
6โมงเช้าถึง10 โมงครับ
อันนี้จอดตรงนี้6 โมงเช้าถึง10 โมงมีขายที่ไหนบ้างคะหรือว่า
จอดด้านหน้าครับเลื่อนไปด้านหน้าฝั่ง
ก็ต้องเลื่อนไปด้านหน้าใช่ไหมขายตั้งแต่เฉพาะในตลาดสดนี้ใช่ไหมคะ
ด้านลง ใช่ ใช่ครับใช่
โอเคนะคะ ว้าวน้องทานน่าอร่อยมากเลยน้ำซุปเพราะว่า ต้มหมูเยอะขนาดนี้ก็คงจะอร่อยน่าดูนะคะเพื่อนๆเพราะว่าพวกเขาจะใส่หมูแค่ กระดูกแค่3 ซี่เอง ลุงก็มีพิเศษแคบหมูด้วยคุณลุงทำเองด้วยนะคะเพราะว่าเป็นเจ้าของร้านอาหารเดิมนะคะมีหน้าแหละคนถึงรุมมากเลย ค่ะ ของเส้นก็จะมีเส้นเล็กเส้นหมี่
อ่า
วุ้นเส้นแล้วก็บะหมี่นะคะ แล้วก็เส้นมาม่า
ทุกอย่างครับที่
มีต้มเล้งแซ่บแคบหมู เจียวเองทำเองนะคะเพื่อนๆว้าวหม้อเดียวนี่มีก๋วยเตี๋ยวไก่ด้วย
ไก่ที่ตุ๋นมาครับไก่เป็ดที่ตุ๋นแยกมา
ตุ๋นแยกมาใช่ไหมคะ
แต่ลูกค้าเขาไม่กิน
อ๋อ คุณลุงคะนะคุณลุงได้ไอเดียแบบไหนคะคือต้มเล้งนี่ค่ะในเปิดที่
เราเปิดร้านอาหารอยู่แล้วเมื่อก่อนครับเราเปิดร้านอาหารเราก็มีทำลาบทำต้มทุกอย่างอาหารอีสาน
แล้วเปิด อ๋ออาหารอีสานใช่ไหมคะ
ครับแล้วก็เราทำพวกนี้ขายมาก่อน พอมาทำก๋วยเตี๋ยวเราก็เลยมาเสริมเพิ่มขึ้นวันละอย่างสองอย่างไปเรื่อยๆทีนี้จนเมนูจนล้นอยู่แล้ว
อ๋อล้นเลยนะคะ
<laughs> ลูกค้ามาก็ได้เลยครับมา หลายหลายคนหลายท่านนี้ก็จะเลือกทานคนละอย่างก็ได้
อ๋อ ค่ะค่ะขอบคุณคุณลุงมากนะคะเดี๋ยวหนูขอถ่ายเมนูน้องกำลังตักมานี่ตักต้มเล้งนะคะเพื่อน ว้าว
เย็นตาโฟก็อร่อยนะ
เย็นมีเย็นตาโฟด้วยว้าว นะคะเพื่อนๆ FC ก็
เตี๋ยวต้มยำ
มีทุกอย่างเลยเมนูเด็ดนะคะคุณลุงคะหนูขอ8
อย่างมีทุกอย่าง ครับ
นาทีนะคะ
อ่า
8 นาที ให้เต็มคลิป คุณลุงสะดวกทำงานได้เลยค่ะเดี๋ยวหนูจะวิวรอบๆนะคะขอบคุณอย่างสูงนะคะที่ให้ช่องตะวันรัศมีLifeStylesได้มารีวิวร้านในวันนี้นะคะคุณน้องก็ทานน่าอร่อยมากเลย
เอาผักไหมครับผักไหมครับ
นะคะมีผักด้วยนะคะ มาละสดๆเลยนะคะเพื่อน
อ่า ตอนเท่าไหร่
เดี๋ยวหนูจะขึ้นสโลแกนบอก ไม่ทานไม่ได้ก๋วยเตี๋ยวลุงบรรณเลยนะคะ สโลแกนหนูจะขึ้นไม่เหมือนใครนะ
เกาเหลาครับ
สโลแกนร้านเล็กแต่อร่อยค่ะ
ร้านเล็กแต่อร่อย ก็จากธุรกิจที่เป็นร้านอาหารก็มาทำเป็นร้านอาหารเล็กๆนะคะมินินะคะเพื่อนๆก็จะได้ดูประหยัดลงแต่ว่าเพื่อนๆจะเอาไปทำเป็นเยี่ยงอย่างก็ได้นะคะทำเป็นแบบอย่างก็ได้นะคะเพื่อน
ไม่ต้องใช้ลูกน้อง
ก็ ไม่ต้องใช้ลูกน้อง ทำเอง ก็จะไม่ได้รั่วไหลไปไหนนะคะเพื่อน ว้าว ลูกค้าก็มาเรื่อยๆเลย ดูเหมือนว่าลุงกับป้าจะไม่หยิงเลยนะคะให้เราได้ถ่ายทำได้สบายเลยนะ อันนั้นจะเป็นหมูเด้งของลุงนะ
ถ้าตอนประมาณเที่ยงลูกค้าจะเยอะ
อ๋อประมาณเที่ยงๆใช่ไหมคะ
จ้ะข้างหน้าตลาดตรงข้ามโลตัส
ลูกค้าจะเยอะป้าบอกเที่ยงๆลูกค้าจะเยอะตอนเช้าก็จะเข้ามาเรื่อยๆเพราะว่าตอนเช้าแม่ค้าก็ยัง
ตอนเช้าจะเรื่อยๆ
อันนี้ก็จะเป็นน้ำตกนะคะเพื่อนป้ากำลังทำอยู่ ปีนี้เริ่มศักราชใหม่ 2566 เรารีวิวร้านก๋วยเตี๋ยวลุงบรรณเลยนะคะเพื่อน ประเดิมร้านแรกเลยนะคะ
วันนี้ก็เราไก่จ้ะ
ใส่พริกเผาเลยใส่พริกเผาอย่างเดียว
ใส่พริกเผาอย่างเดียว เยอะไหมครึ่งช้อน
เยอะไม่ต้องใส่เยอะนะโหใส่เยอะแล้วตายแน่ค่อย
นี่พริกไก่
เดี๋ยวพอ
พริกเผานี่ก็ทำเองนะคะเพื่อน
ครับทำเองครับ
การันตีความจี๊ดเลยนะคะเพื่อนๆ FC ว้าว
มันเผ็ดมันใส่เยอะไม่ได้ ใส่เยอะไม่ได้มันเผ็ด
วันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ได้มาถ่ายรีวิวร้านก๋วยเตี๋ยวลุงบรรณก็สำหรับเพื่อนๆ FC ที่เข้ามา ติดตามชมคลิปในวันนี้นะคะขอให้ทุกคนทุกท่านสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนรวยรวยเฮงๆต้อนรับปี 2566 นะคะ สำหรับคลิปนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ก็จะขอลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ ขอให้มีความสุขในการรับชมคลิปนี้นะคะคลิปนี้ก็ขอ ลาทุกคนนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีลุงกับป้าด้วยนะคะเฮงๆรวยๆนะคะคุณลุงค่ะ